สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยนถ่านรีโมทของรถยนต์ Isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆด้วยตัวเอง หรือใครเป็นแบบกุญแจเสียบก็คล้ายๆกันครับ เทคนิคการเปลี่ยนไม่ยากครับ อันนี้ผมก็มีเทคนิควิธีนะครับสำหรับคนที่มีอุปกรณ์อย่างไขควง หรือไม่มีไขควง เราก็สามารถใช้มือของเรานี่ครับ สามารถเปิดสวิตช์กุญแจเพื่อเปลี่ยนถ่านรีโมทได้ครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือกุญแจนะครับ เราต้องมากดปุ่มตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อดึงกุญแจตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมก็กดปุ่มแล้วดึงออกอย่างนี้นะครับ กุญแจตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ถ่านรีโมทตัวนี้เราหมดจริง ๆนะครับ ให้เราใช้กุญแจตัวนี้นะครับ หมุนประตูเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ แล้วพอเข้าไปได้ก็เอากุญแจตัวนี้นะครับ ไปทาบกับปุ่มสตาร์ทเราแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ นี่ครับก็จะสามารถสตาร์ทรถได้ครับ นี่นะครับมาดูวิธีการถอดเปลี่ยนดูนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เห็นช่องเล็ก ๆ นี้ไหมครับ จะเป็นรูเล็ก ๆ นี่ครับ ให้เราใช้ไขควงเรานะครับ ผมก็จะใช้ไขควงของผมนะครับ เข้าไปในช่องนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็บิดนิดเดียวครับ นี่ครับ บิดแค่นี้ครับ ก็สามารถเปิดออกมาเปลี่ยนถ่านได้เลย แล้วมาดูนะครับสำหรับคนที่หาไขควงไม่ได้ กรณีที่ถ่านหมดจริง ๆ อยากเปลี่ยนแล้ว ไม่สามารถหาไขควงได้ มันก็มีวิธีนะครับ อาจจะ ยากนิดนึงครับ แต่ก็สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบกลับคืนก่อนครับ นี่ครับ ผมก็ประกอบกลับคืนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตรงร่องนี่ครับ สังเกตนะครับ มันจะเป็นร่องให้เรานี่ครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้เล็บกดเข้าไปครับ นี่ครับ ก็ก็เปิดได้เหมือนกันครับ แต่ก็จะเจ็บพวกเล็บเราหน่อยครับ ก็จะมีเล็บยาวสักนิดหนึ่งครับ เพื่อไว้เข้าไปในร่องนี่ครับ หลังจากเราเปิดออกมาเป็นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็วิธีต่อไปครับ ให้เรานี่ครับ แงะตรงนี้นะครับ เห็นช่องเล็กๆนี่ไหมครับ ให้เราแงะขึ้นอย่างนี้ กดตรงนี้นะครับ กดเอานิ้วโป้งกดตรงนี้ ตรงนี้งัดขึ้น ก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ทันไหมครับ เดี๋ยวอีกรอบนะครับ ก็อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรานี่ครับ นี่ครับ เอาเล็บ เอานิ้วชี้เรานี่ครับ เข้าไปแบบนี้ แล้วก็งัดขึ้นแบบนี้ครับ นี่นะครับ ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีฝั่งนะครับ ฝั่งบวก ฝั่งลบ เดี๋ยวมาดูถ่านรีโมทเราครับ ย้ำนะครับ ถ่านรีโมทเรานะครับ จะต้องรุ่นเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือตัว ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ต้องเท่ากันนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ต้องเอารุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง แล้วก็มาเทียบกับตัว ถ่านเราดูครับว่าสเปคตรงกันหรือเปล่า เห็นไหมครับ ก็เป็นสามโวลต์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง บวกจะอยู่ด้านบน ลบจะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานรีโมทใหม่ของผมนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ มาเปลี่ยนกันครับ ก็นี่นะครับ ลบจะอยู่ด้านล่าง บวกจะอยู่ด้านบน ถ้าสังเกตมัน ถ้าไม่ชัดหน่อยก็ขอโทษทีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับก็คือบวก อันนี้จะอยู่ลบ อันนั้นก็มีด้านของมันนะครับ บวกด้านบน อันนี้คือลบด้านล่าง เราก็สามารถเอาใส่ไปได้เลยครับ ก็ตะแคงอย่างนี้นะครับ ตะแคงอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ทันไหมครับ เดี๋ยวผมเอาออกทดลองให้อีกรอบครับ ขั้นตอนเอาใส่นะครับ บวกอยู่ด้านบนนะครับ ย้ำอยู่ด้านบนนะครับ ก็ตะแคงเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาประกบเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ก็มาใส่ตัวนี้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ก็ลองเปิดดูครับ เห็นไหมครับ ก็ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับ ก็เป็นการเปลี่ยนถ่านรีโมท ของรถยนต์ Isuzu แบบปุ่มสตาร์ทด้วยตัวเองง่ายๆครับ ก็ไปลองทำกันดูครับ สำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ